สวัสดีครับ ขณะนี้มาอยู่กันในรายการ GSG K Super Cap นะครับผม มาอยู่กันใน ภาษาวันละนิดนะครับ มาอยู่กันในภาษาญี่ปุ่นนะครับผม วันนี้ก็ พี่แก๊ปก็ไม่มีอะไรมากนะ ที่จะมาบอกน้องๆก็ พี่แก๊ปจะมาบอกวันละคำดีกว่า พี่แก๊ปจะมาบอก ภาษาญี่ปุ่น คำว่า ไป ไหน นาน ภาษา ญี่ปุ่น เขาอ่านกันว่า อิ กิ มะ สุนะครับ มะสุกะ มะสุกะ ซึ่งภาษาอังกฤษเขา เอ้ย ไม่ใช่ ซึ่งภาษาญี่ปุ่น เขาได้เขียนกันอย่างนี้ ใครที่สนใจภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ก็ดูตามพี่แก๊ปไปเรื่อยๆนะครับ พี่แก๊ปอาจจะเขียนไม่สวยนะครับผม เพราะพี่แก๊ปไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับผม ตัวนี้พี่แก๊ปหัดเขียนอยู่เนี่ย ไอ้เรื่องนี้เขียนไงไม่รู้ พี่แก๊ปมั่วนะครับผม นี่คำนี้ คำนี้ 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 อ่านว่า อิกิมัสุกะ แปลว่าไปไหนนะครับผม อย่างเช่น เดี๋ยวพี่แก๊ปจะเขียนเป็นภาษาไทยกันไปเลยนะ อย่างเช่น อนะตวะ อนะตวะ นี่ อนะตวะ โต โกะ ไอตรงนี้มันมะอะไรวะ น่าจะมะเดะนะครับผม มะเดะ อันนี้ต่อเต่านะน้องๆ โตโกะ มะเตะ แล้วก็ต่อด้วย อิกิ อิกิมัสุกะ อิกิมัสุกะนะครับผม นี่ อิกิมัสุกะ อะนะตวะ โตโกะ มะเดะ อิกิมัสุกะ ภาษาคนญี่ปุ่นเขาอาจจะคุยกันเร็ว แต่อันนี้พี่แก๊ปคุยกันแบบไทยๆนะครับผม แปลว่า ท่าน จะ ไป ไกล ถึงไหน นี่ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นมันจะเขียนยากนะครับผม เดี๋ยวพี่แก๊ปจะสอนอีกทีนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ อย่าลืมกดไลค์กันนะครับผม เดี๋ยวพี่แก๊ปจะสอนภาษาญี่ปุ่นวันละคำกันนะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ใครสนใจก็กดติดตามกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากพี่แก๊ปวันนี้มีแค่นี้แหละ อยากให้น้องๆคนที่ สนใจในด้านภาษานะครับผม ซึ่งจะเป็นภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่ง หรือที่เราเรียกว่าภาษาอังกฤษ แต่พี่แก๊ปจะสอนกันมานะครับผม ก็สวัสดีนะครับ